มันมีคำนี้ด้วยเหรอคะ ไอ้ยา
เตรียมยินดี ลีเดีย ปูไปรยาไปแล้ว คิวแต่งงานคนถัดไปก็ต้องเป็นพลอยเฌอมาลย์ ล่าสุดมัมพลอยเฌอมาลย์ได้ไปหาแก๊งเพื่อนซี้อย่างสาวลีเดียสรันรัตน์กับสาวปูไปรยา ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง อย่างเคนโชโอมากาเสะโดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าดูตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมากจริงๆเพราะสาวปูไปรยาเพิ่งประกาศแต่งงานที่ แอล เอ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งดูมัมพลอยและสาวลีเดียดูจะดีใจกับเพื่อนซี้คนนี้เป็นอย่างมากจริงๆ ถึงขั้นทำท่าทางที่ดูเซอร์ไพรส์แบบสุดๆ โดยงานนี้ถือว่าสาวลีเดียสรันรัตน์ก็แต่งงานจนมีลูกสาวและลูกชายสุดที่รักถึงสามคน ส่วนสาวปูไปรยาก็กำลังจะแต่งงานภายในสิ้นปีนี้ว่าแต่เมื่อไหร่มัมพลอยเฌอมาลย์จะแต่งงานกับเขาสักทีคะ เพราะถือว่าเป็นคิวสุดท้ายของแก๊งนี้แล้วนะคะเนี่ย หรือว่ารอปีหน้ากันแน่คะมัมพลอย โดยต้องบอกเลยว่ามัมพลอยและแก๊งเพื่อนมารับประทานอาหารที่ดูหรูหราและน่ารับประทานเป็นอย่างมากจริงๆ แบบนี้น่าจะพาหนุ่มโต้งทูพีมาเปิดตัวจะได้ครบคู่นะคะ แต่เสียดายที่หนุ่มโต้งต้องไปงานของทางออฟไวท์ที่มีดินเนอร์มื้อค่ำเลยเป็นการชนกันทำให้หนุ่มโต้งทูพีไม่ได้มางานในครั้งนี้กับสาวพลอยด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งสาวพลอยเองได้ระบุข้อความกับภาพนี้ว่า Celebrating my favorite newly engaged couple and my best friend ลาซึ่งแน่นอนค่ะว่าหนุ่มโต้งทูพีถึงตัวไม่ได้ไปแต่ใจก็มาพิมพ์คอมเมนต์ในภาพนี้ว่า Yeah face on second pic ทำเอามัมพลอยถึงกับเขินเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แฟนคลับมากมายก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของมัมพลอย รวมไปถึงแสดงความยินดีกับสาวปูไปรยามากมายนั่นเองค่ะ ขอให้มัมพลอยมีความสุขที่ไปเจอแก๊งเพื่อนที่มีครอบครัว จะได้ตามไปติดๆนั่นเอง ขอขอบคุณมัมพลอยเฌอมาลย์ โต้งทูพี ลีเดียสรันรัตน์ และปูไปรยา ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ